สวัสดีครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการหมอความมหาชนนะครับทุกวันเสาร์แบบนี้เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 50 นาทีนะครับทาง Nation TV ช่อง 22 นะครับและวันนี้คุณอยู่กับผมผู้กจรชัยครับเราเดินทางกันมาอยู่ที่สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับและวันนี้ผู้ร่วมดำเนินรายการกับผมนะครับขอต้อนรับนะครับคุณโกศลวัฒน์อินทุจันทร์ยงนะครับรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แน่นอนครับท่านผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงที่นี่เพราะมีเรื่องที่พี่น้องประชาชนนั้นขอความช่วยเหลือมาถึงสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ต้องเท้าความไปก่อนว่าเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีคุณป้าคนหนึ่งนะครับเขามาร้องเรียนนะครับบอกว่าคุณป้าคนนี้อายุ 69 ปีครับชื่อว่าป้าพรทิมานะฮะอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เขาเดินทางมาพบกับพนักงานอัยการของจังหวัดเพราะเขามีเรื่องร้อนใจครับตกเป็นผู้ต้องหาในฐานะเป็นกรรมการนิติบุคคลแล้วปรากฏว่าออกเช็คโดยฝ่าฝืนต่อกฎหมายคือไปออกเช็คเด้งแบบนั้น
ครับ
ทั้งที่คุณป้าคนนี้ท่านผู้ชมครับอาชีพคือเป็นชาวบ้านทำสวนทำไร่แล้วไม่เคยรู้จักกับเหล่าบรรดาคนพวกนี้เลยที่มีความเกี่ยวข้องกับนิติบุคคลเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งกับการเดินทางมากรุงเทพป้า 69 แล้วป้าบอกงงมากอยู่ดีๆชื่อไปเป็นกรรมการนิติบุคคลของคอนโดที่หนึ่งได้อย่างไรก็เลยมาร้องเรียนนะครับเพราะว่าเรื่องเนี่ยคือสน.หัวหมาก
ครับ
แล้วป้าอยู่เชียงใหม่ท่านผู้ชมครับร้อนใจเหลือเกินเดินทางก็ลำบากเหลือเกินก็เลยมาร้องต่ออัยการจังหวัดครับคุณโกศลวัฒน์ครับ
ครับก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ได้รับแจ้งนะครับจากทางอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายที่เชียงใหม่นะครับ
ครับ
ท่านอัยการจังหวัดชื่อท่านชยานิตภาชีรัตน์นะครับท่านก็ได้ส่งข้อมูลเข้ามาให้ทราบว่าวันดีคืนดีนะครับก็มีคุณป้าพรทิพาเนี่ยครับมากับผู้ใหญ่บ้าน
อืม
นะครับที่หมู่9ที่แม่แตงนะครับมาขอพบมาบอกว่าอยู่ๆคุณป้าเนี่ยมีอาชีพทำสวนผู้ใหญ่บ้านก็บอกก็คุณป้าก็อยู่ที่นี่ไม่เห็นไปไหนนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ทำสวนมาตั้งนมนานแล้วนะครับซึ่งคุณป้ามาคุยเนี่ยก็จะคุยเป็นภาษาเหนือ
ฮะ
นะครับแปลว่า ลักษณะเป็นคนท้องถิ่นพื้นที่เลยนะพอมาคุยแล้วเนี่ยนะครับคุณป้าก็บอกว่าเอาเอกสารมาให้เราดูซึ่งเอกสารพอเราดูแล้วก็คือหมายเรียกครับจากพนักงานสอบสวนสน.หัวหมากที่กรุงเทพ
อืม
คุณป้าก็มาบอกว่าคุณป้าไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยแล้วก็ไม่เคยเป็นกรรมการอะไร
อืม
นิติบุคคลไม่เคยออกเช็คนะครับไม่รู้เรื่องแล้วก็กรรมการอะไรทั้งหลายที่นิติบุคคลหรือว่าผู้กล่าวหาที่เขียนมาเนี่ยก็ไม่รู้จักเลย
ครับ
ไม่รู้จักเลยจริงๆ นะครับผู้ใหญ่บ้านก็เลยแนะนำว่าจูงมาหาอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย
อืม
เพื่อช่วยกันคิดหาทางออกนะครับ
สวัสดีเจ้าท่านเจ้า วันนี้ ข้าเจ้าชื่อพรทิพาอุ่นเรือนเจ้า พอดี ได้รับหมายเรียกจากทางกรุงเทพเปิ้นว่า แม่เป็นผู้ต้องหาที่ว่าไปทำพรบเช็คอย่างไว้ที่ผิดกฎหมายน่ะทั้งที่แม่บ่เคยรู้จัก เปิ้นรู้จัก เจ้าของบริษัทอันนี้นะบริษัทนี้ก็เคยผ่านหูผ่านตามานะบ่รู้จักสักอย่าง แล้วเปิ้นมาว่าแม่เป็นอย่างนี้แม่ก็ตกอกตกใจกินเพราะมันได้นอนก็เพราะมันรับเนาะเพราะว่าบ่เคยปะสักเตื้อกลัวขนาดนั้นกลัวโรงพักกลัวศาลนี่นะ เจ้าไม่ใช่ว่ามันเป็นอันอย่างนั้นก็กลัวเขาคนผิดต้องเข้าไปเนาะเจ้าแม่ก็กลัว วันนี้มาหาป้าเจ้าหน้าที่เปิ้นโหเปิ้นบริการเปิ้นให้คำแนะนำ เปิ้นโอ้ดีขนาดไก่ชื้นมานักขนาดนี้นะให้กินได้ทั้งแรงนะ
หลังจากนั้นพออัยการจังหวัด คุ้มครองสิทธิช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายที่เชียงใหม่รับเรื่องปุ๊บก็เชิญสอบข้อเท็จจริงถามคุณป้า
ครับ
พอถามปุ๊บก็ได้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.หัวหมากที่กรุงเทพให้เลย
ครับ
นะครับแล้วก็พอติดต่อแล้ว นะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าถ้างั้นให้คุณป้าชี้แจงเป็นหนังสือส่งไปให้
อืม
ก็เริ่มติดปัญหาอีกแล้วครับ
ครับ
คนต่างจังหวัดอายุ 69 โอเคเราก็ให้คุณป้าเล่าเรื่องมา
ครับ
แล้วก็พิมพ์เรื่อง นะจากภาษาพื้นบ้านทางเหนือ
คุณป้าเนี่ยคุยภาษาเหนือ
ครับ
แต่คนที่รวบรวมข้อความทุกอย่างจะต้องรวบรวมเป็นภาษากลาง
ฟังให้เข้าใจแล้วพิมพ์ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ซึ่งก็ทำให้คุณป้าเรียบร้อยแล้ว
ก็ทำให้ดำเนินการให้แล้วก็ให้คุณป้าอ่านว่าตรงตามที่คุณป้าเล่า
อ่า อ่า
อธิบายกันให้เข้าใจคุณป้าก็จะลงชื่อ
อืม ครับ
นะครับตอนนี้เราก็จะช่วยดูแลให้โดยเฉพาะอย่างยิ่งอัยการก็จะใช้ความเป็นกลาง
อืม
นะครับแล้วก็คิดว่ารักษาผลประโยชน์ทุกฝ่าย
ครับ
นะครับเราก็มีความเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐอยู่แล้ว ช่วยให้เกิดความยุติธรรม ดูครับทำเอกสารเสร็จปุ๊บเราก็แนะนำด้วยว่าถ้างั้นก็แนะนำคุณป้าด้วยว่าให้ไปที่สภ.ที่โรงพักแม่แตงที่บ้านคุณป้า
ครับ
ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานด้วย
คือที่ผมขอย้อนนิดนึงว่าอย่างคุณป้าเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนที่เป็นผู้สูงอายุเขามีความเป็นกังวลมากเพราะว่าปัจจุบันนี้ในหลายๆธุรกรรมเขาใช้เรื่องของบัตรประจำตัวประชาชนโดยเฉพาะสำเนาเนี่ยบางคนก็อาจจะอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดเราดูรายการเราอยู่เนี่ยนะครับหลายคนจะต้องรอบคอบเรื่องของการเซ็นกำกับชื่อแล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องแต่บางครั้งบางคราวผู้สูงอายุครับ
ครับ
ไม่ได้เซ็นแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้ส่วนที่เราโดนถ่ายเอกสารไปเนี่ยพนักงานหรือว่าการไปทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยเขาเอาตรงนี้ไปใช้เพื่อ
ครับ
การไม่ดีหรือเป็นพวกมิจฉาชีพหรือเป็นพวกทำสีเทาอะไรก็แล้วแต่หรือเปล่า
ใช่ครับ
อย่างเช่นคุณป้าคนนี้คุณป้าคนนี้รู้หรือเปล่าครับว่าตัวเองเนี่ยไปเอาโดนบัตรประชาชนไปสวมตอนไหน
เท่าที่ท่านอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์เชียงใหม่ถามนะครับคุณป้าก็ยังไม่รู้ว่าบัตรเนี่ยไปได้อย่างไร
เพราะจากเชียงใหม่อยู่ดีๆไปหัวหมาก
ใช่ครับยังไม่รู้เหมือนกันนะแต่กระบวนการทางอัยการก็ได้สอบถามมาเพราะว่าเราคิดว่า
ฮะ อืม
หมายเรียกเนี่ยอาจจะชื่อเดียวกันนามสกุลเดียวกันก็ได้
ครับ
เราก็เลยเอาเลขบัตรประชาชนที่แท้ของคุณป้า
ครับ
ให้กับทางสน.หัวหมาก ว่าตรงกับคนที่เขาแจ้งความไหมปรากฏว่าตรงครับคนเดียวกัน
ฮะ ตรงด้วย
ตรงด้วยว่าคนเดียวกันแปลว่าไม่ใช่กรณีที่ชื่อนามสกุลคนไปซ้ำกันเพราะวันนี้ในทะเบียนราษฎร์มีนะครับชื่อนามสกุลซ้ำเลย
พอ search มาปั๊บซ้ำเลย
พอซ้ำปุ๊บเราจะดูว่าบิดามารดาชื่ออะไรเพื่อให้แยกว่าลูกคนนี้คนนี้นะคนละคน
ฮะ อ๋อ
หลังจากนั้นอีกอันที่ได้คือเลขประชาชน
ฮะ
เลขประจำตัวประชาชนนั้นจะไม่มีการซ้ำคนหนึ่งคือเลขเดียวเท่านั้น
แต่ปรากฏคุณป้าซ้ำ
ก็คือตัวคุณป้า
เหมือนกัน
ก็แปลว่าเขาได้บัตรคุณป้าไปทำ
โอ้โหอันนี้เห็นโดยตรงเลยแล้วแก้ปัญหาเนี่ยต้องบอกว่ากว่าจะแก้ได้เนี่ยค่อนข้างจะต้องมีขั้นตอนด้วยใช่ไหมครับคุณโกศลวัฒน์
ธุรกรรม ใช่ครับก็คืออาจจะถูกเอาสำเนาบัตรไปนะครับหรือไปแอบอ้างหรือมีกระบวนการที่จะทำ โดยใช้สิทธิ์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายขึ้นด้วยวิธีการใดๆนะครับ
แต่คำถามคือว่าหลายคนก็สงสัยว่าเอ้าแล้วอย่างกรรมการนิติบุคคลเนี่ยในแต่ละที่ในแต่ละคอนโดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นนิติบุคคลคอนโดที่เข้มงวดหน่อยเนี่ยก็จะต้องมี คนที่เป็นคนจริงๆมานั่งประชุมแล้วก็ตั้งกันเป็นกรรมการเลยนะฮะแต่ทำไมนิติคอนโดนี้ ถึงอยู่ดีๆเอาบัตรประชาชนใครไปทำก็ได้เหรอครับ
ครับ
อันนี้ต้องสืบย้อนกลับไปไหมฮะ
หลายเรื่องสืบครับอันนี้ก็คงเดี๋ยวพนักงานสอบสวนที่สน.หัวหมากนะครับเขาได้รับแจ้งเรื่องกลับมาแล้วเขาก็จะไปสอบสวนเพื่อให้ได้ความจริง
เออ ครับ
เพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็ยังไม่ได้ว่าจะ 100% ที่คุณป้าจะ ไม่ต้องไปมาที่กรุงเทพนะครับแต่ในชั้นต้นเขารับทราบแล้วตอนนี้ยังไม่มาเขาก็จะไปสอบสวนก่อน
ครับ อืม ครับ
ไปสอบสวนเพื่อให้หาข้อยุตินะครับว่าที่แท้จริงแล้วมันเกิดจากอะไร
ครับ
แล้วเอาหลักฐานที่ยุตินั้นมาดำเนินการต่อไปป้าอาจจะไม่ต้องมาก็ได้
ฮะ
หรืออาจจะก็ได้นะครับแต่ชั้นแรกเนี่ยถือว่าไปถูกทางแล้วครับอย่างน้อยเขาหยุดแล้วเขาบอกว่างั้นส่งชี้แจงให้เขาทราบ
ครับ ครับ
เขาจะรับฟังคำชี้แจงแล้วเขาก็รับไปเข้าไปประกอบสำนวนเขาแล้วนะครับ
คือสิ่งที่คุณโกศลวัฒน์จะบอกท่านผู้ชมแบบนี้ก็คือว่าเวลาที่คุณเจอเหตุการณ์แบบนี้อย่างแรกคือทักษะการเอาตัวรอดคุณจะต้องทำอย่างไรก่อนถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
คุณป้าทำถูกต้องแล้ว
ทำถูกต้องพอคุณป้าคิดไม่ออกว่าเอ๊ะฉันทำสวนอยู่ฉันไม่มีความรู้ใช่ไหมไปหาผู้ใหญ่บ้าน
เออ อ่ะ
บังเอิญผู้ใหญ่บ้านก็มีทักษะอีกจูงไปหาอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์
เออ
ที่อยู่เชียงใหม่เลย
ครับ
แล้วพอไปหาปุ๊บชั้นต้นเห็นแล้วไหมครับ
อืม
ยังไม่ต้องเดินทางจากแม่แตง มาที่สภ.สถานีตำรวจหัวหมากกรุงเทพ
เพราะอัยการคุยกับตำรวจให้
ก็ส่งให้แล้วก็ตรวจสอบให้แล้วก็ชั้นต้นทำหนังสือที่ต้องการให้แล้ว
ฮะ อืม
คุณป้าก็ลงชื่อแล้วก็ส่งเป็นหลักฐานเข้ามาที่สถานีตำรวจเพื่อให้พนักงานสอบสวนพิจารณาต่อไป
อืม ครับคือเบื้องต้นเนี่ยอย่างที่คุณโกศลวัฒน์บอกว่า
นะครับ
คุณป้าอาจจะมาหรือไม่ต้องมาก็ได้
ครับ
ก็อยู่ที่หลักฐานแล้วก็อยู่ที่การสอบสวนถูกไหม
เพราะว่ามูลเหตุนี้มาจากการจ่ายเช็คแล้วก็เป็นกรรมการบริษัทจ่าย
อ่า อันนี้คือแพ่งขอไปอันนี้อาญาเลย
เขาก็สันนิษฐานว่า เป็นอาญาด้วยครับเพราะว่าไปแจ้งความที่สถานีตำรวจก็มาตรวจว่าคุณป้าเป็นกรรมการบริษัท
ฮะ อืม ครับ
นะฮะเขาก็คงจะตรวจต่อไปว่า ลายเซ็นใช่คุณป้าไหมอะไรอย่างไร
อ๋อเขามีกระบวนการของเขาอยู่
เดี๋ยวเขาก็จะสอบสวนให้ได้ความจริงเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีความเป็นมืออาชีพครับแต่อย่างน้อยทักษะเริ่มต้นที่เราจะเอาตัวรอดจากปัญหาเนี่ย
อืม ครับ
เดินให้ถูกทาง
อืม
นะครับความเดือดร้อนจะน้อยลงหรือหมดไปได้
อันนี้คือเบื้องต้นท่านผู้ชมครับพอเจอปัญหาปั๊บหาวิธีการเอาตัวรอดก่อนนะครับแล้วอย่างนี้เนี่ย คุณโกศลวัฒน์ในฐานะที่เจอคดีนี้มาบ่อยมากเจอการร้องเรียนแบบนี้มาบ่อยมากอยากจะเตือนอะไรกับพี่น้องประชาชนที่ดูรายการของเราอยู่แล้วบางคนอาจจะโอ้โหบางทีหลงๆลืมนะ ถ่ายสำเนาเอาไว้แล้วก็ไม่รู้ว่ามีคนที่คิดไม่ดีเอาไปทำการเป็นธุรกิจไม่ดีหรือไปทำแบบมิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ยครับ
นี่แหละครับในลำดับต้นคงจะทราบกันแล้วนะครับว่าวันนี้เวลาเราจะให้สำเนาบัตรประชาชนกับใครเนี่ยก็ให้ขีดค่อมและให้เขียนกำกับด้วยว่ารับรองสำเนาถูกต้องเพื่อทำธุรกรรมอะไรอย่างไร
ครับ เขียนได้ชัดเจน
เขียนลงไปเลยครับเขียนลงไปเลยนะครับวิธีการอย่างนี้ทั่วๆไปมีการคุยกันเขียนลงไปครับเพื่อให้บัตรของเราปลอดภัยถ้าเขาจะไปปลอมแปลงใช้อื่นมันจะต้องลบแก้ไขเยอะ
ครับ
พอลบแก้ไขเยอะมันจะต้องลบเข้าไปในเนื้อของบัตรซึ่งมันอาจจะ ทำแล้วมันไม่ผ่าน
ครับ
อย่างน้อยก็ให้มีโอกาสที่จะเอาของเราเนี่ยไปปลอมแปลงหรือไปลบหรือไปแก้ไขมันยากที่สุดเท่าที่จะยากได้
แล้วคดีแบบนี้เนี่ยหาความจริงได้ยากง่ายขนาดไหนในขั้นตอนของการสอบสวน
ก็
เมื่อโดนไปแล้วครับหมายถึงว่าเมื่อโดนมิจฉาชีพหลอกไปแล้ว
โดนหลอกไปแล้วเนี่ยนะครับความจริงจะหายากแค่ไหนไม่สำคัญเท่ากับชั้นต้นท่านต้องมีทักษะช่วยตัวเองก่อน
ต้องให้ไว
ต้องลุกขึ้นชี้แจงหลายคนพอไปโดนหมายอย่างนี้ปุ๊บบางทีบอกว่า ไม่เป็นไรนะเราก็ไม่ได้ทำผิดนะทำไมต้องกลัวล่ะไม่ไปชี้แจงสุดท้ายออกหมายจับ จากหมายเรียกกลายเป็นหมายจับ
เพราะเขาจะต้องเรียกมาสอบสวนก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ เพราะว่าพอท่านหมายเรียกเข้ามาแล้วท่านไม่ตอบ
ครับ
นะเขาก็มาอาจจะมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
พอมาอีกครั้งท่านไม่ตอบอีกทำไม่รู้ไม่ชี้รับแล้วไม่สนใจเอาฉันไม่ได้ทำผิดทำไมฉันต้องไปไหนกับใครล่ะหลังจากนั้นหมายจับมาสิครับ
แล้วมันแก้ยากด้วย
พอหมายจับมาท่านเกิดจะไปขึ้นเครื่องบินเขาจับตาคาประตูเครื่องบิน
ฮะ
นะ ท่านก็จะมาโทษว่าเอาฉันไม่ผิดแล้วจะมาจับยังไง
ฮะ
มันก็จะเกิดการถกเถียง
เพราะฉะนั้นต้องแก้ตั้งแต่เริ่มต้น
ตั้งแต่เริ่มต้นได้รับหมายเรียกครั้งแรกนะครับแล้วท่านจะได้ไม่เป็นกระบวนการทั้งหลายทั้งแหล่ที่มันแก๊ง
ครับ
call center หรือหลอกลวงด้วยเอกสาร
ครับ
ไปถูกแล้วครับอัยการเขาโทรให้ไงครับเขาโทรไปที่โรงพักให้เลย หรือเป็นหมายเรียกอย่างอื่นจะเป็นสรรพากรหรือเป็นอะไรที่ท่านเห็นว่าผิดปกติไปเถอะครับหาอัยการคุ้มครองสิทธิช่วยเหลือประชาชนใกล้บ้านที่จังหวัดเขาจะโทรให้ครับจะได้เช็คว่านี้ถูกต้องไหมแล้วเราจะได้ไม่ถูกหลอกหรือถ้าของจริงอย่างรายนี้บอกว่าเป็นหมายเรียกจริง
ครับ ครับ
ชี้แจงก่อนละเขาก็หยุดแล้วถ้าเขาหยุดอย่างนี้แปลว่าหมายจับไม่มาแล้ว
ครับ
เขาก็จะตามได้เขาก็จะแจ้งให้ทราบว่าท่านสอบสวนแล้ว นะปรากฏว่าลายเซ็นไม่ตรงกับของคุณป้าที่เซ็นในเช็คถ้าเป็นอย่างนั้นเขาก็จะทำสำนวนสั่งไม่ฟ้องคุณป้าไปถ้าเขารับแจ้งความไว้แล้วเรียบร้อย
ครับ
นะครับคุณป้าก็ไม่ต้องไป
โอ้โหท่านผู้ชมครับจริงๆเป็นภัยใกล้ตัวมากๆนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่ามีหลายคนที่เจอแบบนี้
ครับ
แล้วก็วิธีการแก้ปัญหาหรือวิธีการเอาตัวรอดนั้นสำคัญที่สุดในสังคมไทยบ้านนี้และสำคัญที่สุดคือว่าก่อนคุณจะเซ็นอะไรก่อนคุณจะเอาบัตรประจำตัวประชาชนไปทำธุรกรรมอะไร ต้องตรวจสอบให้ดีต้องรอบคอบถี่ถ้วนในการเซ็นกำกับนั่นเอง
ครับ ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่เราจะมา
แล้วก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องให้สำเนาใครง่ายๆครับ
คือสมมติคุณถ่ายเอกสารปั๊บคุณก็นับเลยว่าคุณจะต้องใช้กี่ใบและที่เหลือเก็บกลับบ้านอย่าไปปล่อยให้กับคนอื่นเพราะไว้ใจใครไม่ได้
ครับ ครับ รับรองก็ขีดข้อมเขียนให้ชัด
ฮะนะครับนี่คือเบรกแรกนะครับที่เรามาเตือนภัยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบัตรประจำตัวประชาชนซึ่งมีมาต่างๆนานาหลายเคสมากมายจริงครับคุณกฤษวัฒน์แต่ว่า
ใช่ครับ
วันนี้เรามาเตือนกันอย่างเช่นคุณป้าวัย 69 ปีรายนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้ากลับมาเนี่ยมีอีกหนึ่งคดีที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่ามีหญิงคนหนึ่งที่เป็นหญิงคนไทยเนี่ยนะครับไปแต่งงานกับสามีชาวต่างประเทศนะครับและปรากฏว่าไปซื้อบ้านด้วยกันแต่เป็นชื่อของหญิงไทยนะครับซื้อบ้านนะครับปรากฏว่ามีวันหนึ่งนะฮะสามีชาวต่างชาติบอกว่าขอกลับไปทำงานที่ยังต่างประเทศได้ไหมเพราะอยู่เมืองไทยเนี่ยเงินมันไม่พอต่อการเลี้ยงครอบครัวครับก็พยายามที่จะให้หญิงรายนี้นะครับกู้เงินต่างๆนานาเอาบ้านไปจำนองแล้วก็ได้เงินมาก้อนหนึ่ง ให้ชาวต่างชาติรายนี้กลับไปที่บ้านเกิดนะครับปรากฏกลับไปแล้วกลับไปเลยแล้วหอบเงินไปด้วยจะตามเงินยังไงและจะตามกลับมาทำเกี่ยวกับเรื่องของคดีนี้อย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ